และที่จังหวัดตรังค่ะได้จัดโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ ที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรห้วยยอดจำกัด อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง นายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โดยมีนายอำเภอห้วยยอด จิตอาสาพระราชทาน และนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม เพื่อให้ความรู้แก่นักศึกษานะคะ เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีความตระหนัก ถึงความจงรักภักดี และภูมิใจในความเป็นชาติไทย และมีความตระหนักในการรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ
ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยยอดได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ด้านการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ความรักชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และบรรพบุรุษไทย มีความเข้าใจเรื่องแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย จึงเป็นที่มาของโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทยประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ครับ